คลิปนี้เราพาไปคาเฟ่ลับนั่งชิลที่ velaaavenue นะครับหลังสวน ต่อด้วยคาเฟ่บน rooftop ย่านลาดพร้าวที่หลายๆคนยังไม่รู้จักนะครับ และพาไปคาเฟ่เปิดใหม่ซิงๆเพียงแค่ สอง เดือนเท่านั้นที่เสรีไทย สุดท้ายยังมีแถมให้นะครับกับคาเฟ่ลับริมคลองกรุงเทพกรีฑาครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยนะครับ พร้อมแล้วไปฟินกับเรารีวิวคาเฟ่ rinfapafin กันเลยครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา เอ้ย เสียเวลาที่แรกเราพามาเลยนะครับ ชื่อ The Coffee Academic เป็นคาเฟ่ที่ตั้งอยู่ในเวลาสินธร Avenue นั่นเองนะฮะ อยู่แถวหลังสวนนะครับ เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา เจ็ดโมงเช้าถึง สี่ทุ่ม เป็นคาเฟ่ลับที่กลางวันนั่งเป็นคาเฟ่ได้แต่ช่วงค่ำเนี่ยเป็นร้านอาหารนั่งชิลจิบไวน์กันได้อีกแบบนะครับ ส่วนเรื่องการตกแต่งที่นี่แต่งเป็นสไตล์โมเดิร์นนะครับ แล้วก็เอาต้นไม้มาแซมตามจุดต่างๆ ทั้งด้านล่างและด้านบน ช่วยทำให้บรรยากาศดูสดชื่นและสบายตาดีครับ ที่นี่ก็มีทั้งขนมแล้วก็เครื่องดื่มที่เป็นทั้งกาแฟและ non กาแฟนะครับ ที่นั่งก็จะเน้นภายในเป็นหลักนะครับ ส่วนภายนอกก็จะมีที่นั่งแค่นิดเดียวนะฮะ แล้วก็จะมีที่นั่งสำหรับกาแฟดริปด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าพูดกันในเรื่องของขนมก็ถือว่าเป็นมาตรฐานที่ดีเลยนะครับ เพราะว่าขนมเขาอร่อย ส่วนน้ำดื่มนี่ก็เป็นอเมริกาโน่น้ำส้ม แล้วก็เป็น signature ของเขาหลากหลายตัวที่อร่อยดีครับ ใช้ได้เลย เดี๋ยวไปทานอาหารกับเครื่องดื่มกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะพาชมบรรยากาศที่นี่กับรูปสวยๆของที่นี่กัน ตรงนี้เป็นทางขึ้นไปที่คาเฟ่ที่สองนะครับ ซึ่งชื่อว่า Rooftop ยี่สิบสี่ ซึ่งตั้งอยู่ในซอยพหลโยธิน ยี่สิบสี่ นั่นเอง เปิดให้บริการตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นนะครับ วันศุกร์เปิด สิบโมงเช้าถึง สองทุ่ม เสาร์อาทิตย์เปิด เก้าโมงเช้าถึง สองทุ่มนะครับ เป็นคาเฟ่ที่มีอยู่บนชั้นดาดฟ้าเวลาขึ้นไปก็ต้องเดินไปสามชั้นเลยนะฮะ ที่นี่มีเมนูเครื่องดื่มเยอะมากครับ เขามีแต่เครื่องดื่มกับขนมนะฮะที่ เอ่อให้เราได้รับประทานได้นะครับ ส่วนที่นั่งเขาเองก็มีทั้ง indoor และ outdoor นะครับ outdoor ก็จะมีไม่เยอะนะครับ ส่วน indoor นี่ก็จะเยอะหน่อยนะฮะ แล้วก็การตกแต่งก็จะเป็นสไตล์แบบมินิมอลนะครับ ซึ่งสวยงามนะฮะ แล้วก็ถ่ายรูปมาโดยเฉพาะที่ดาดฟ้านะครับ สามารถที่จะถ่ายแล้วเห็น background เป็นตึกช้างได้สวยมากๆเลยครับ นี่นะครับ Roof ยี่สิบสี่ ข้างนอกก็จะได้เห็นวิวของตึกช้างด้วย ของหวานที่เราสั่งมาแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น Croffle Fruit นะครับ หน้าตาน่าทานมากนะครับ แล้วก็อร่อยด้วยนะครับ เครื่องดื่มสั่งอเมริกาโน่ยูสุยูสุ sparkling แล้วก็ double milk มัทฉะลาเต้นะครับ ขนมน้ำมาก็ต้องถ่ายรูปอีกสักหนึ่งช็อตนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็มานั่งกินกันนะครับ อร่อยมากๆเลยนะครับ รุมกินโต๊ะกันเลยทีเดียว วันนี้พาน้องสาวคนเล็กสุดมารีวิวด้วยนะครับ เดี๋ยวให้เธอพูดกันนะครับว่าเขารู้สึกยังไงกับคาเฟ่ที่นี่นะครับ ซาร่าว่าที่นี่บรรยากาศแล้วก็อาหารเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะส่วนตัวนะคะที่ชอบคาเฟนี้นะคะเพราะว่าวิวคือหนึ่งเลยยืนหนึ่งเลยคือวิวสวยมากเห็นบรรยากาศตึกช้างแบบว่าเต็มมากถ้าใครสายถ่ายรูปสายถ่ายบรรยากาศนี่คือแบบต้องชอบที่นี่แน่นอนค่ะแล้วก็บรรยากาศภายในร้านนะคะก็ดีค่ะแสงสวยถ่ายรูปสวยทุกมุมแน่นอนส่วนเรื่องอาหารนะคะก็มีเอ่อขนมไม่ได้เยอะเท่าไรแต่ว่าน้ำจะเยอะมากเลยค่ะ มีทั้งน้ำสีน้ำกาแฟชาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีหมดเลยน่าสนใจมากเลยค่ะ
ก็ได้เวลากลับแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูภาพจากที่นี่กัน แล้วเดี๋ยวไปต่ออีกหนึ่งคาเฟ่เลยนะครับ
Okay. Yeah.
ถึงคาเฟ่ใหม่แล้วนะครับ ชื่อว่าบ้านไร่คาเฟ่นะครับ เป็นคาเฟ่ที่มาจากระนองนะครับ อยู่ถนนเส้นเสรีไทยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะครับว่าข้างในมีอาหารอะไรให้เราทานเห็นว่าเป็นอาหารทางใต้ด้วยนะครับ มีพวกขนมพวกเครื่องดื่มให้ทานด้วยนะครับ รีวิวคาเฟ่ต้อง rinfapafin เท่านั้นนะครับ
Okay.
มาถึงคาเฟ่ที่สามของคลิปนี้นะครับ ชื่อว่า baanraistudio นะครับ คาเฟ่ตั้งอยู่ถนนเสรีไทยนะครับ เปิดให้บริการตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึง หนึ่งทุ่มนะครับ ที่นี่เขาแวดล้อมด้วยต้นไม้ใหญ่ให้ความรู้สึกเหมือนยกบ้านไร่ไออุ่นจากจังหวัดระนองมาไว้ในเมืองกรุงเลยนะครับ ด้วยแนวคิดที่ต้องการให้สถานที่แห่งนี้เป็นเหมือนโชว์รูมของบ้านไร่ระนอง จึงทำให้การตกแต่งทั้งภายในภายนอก รวมทั้งรายละเอียดในส่วนของเมนูที่เสิร์ฟในร้านนั้น มีกลิ่นอายเดียวกันกับบ้านไร่ระนองไม่มีผิดเพี้ยนเลย ที่นี่ก็จะเน้นอาหารเป็นอาหารใต้นะครับ และที่นี่นอกจากอาหารเครื่องดื่มแล้วก็ยังมีขายของซูเวเนียร์ด้วยนะครับ ก็เป็นผลิตภัณฑ์มาจากบ้านไร่นั่นเอง มีทั้งส่วนตุ๊กตาต่างๆนะครับ ที่ทำมาจากไม้นะครับ แล้วก็พวกดอกหญ้าดอกไม้ต่างๆ สวยงามมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศของที่นี่กันทั้งภายในและภายนอกเลยนะครับ เห็นว่ามีน้ำตกด้วยนะฮะ แล้วก็จะให้คุณฟามารีวิวในเรื่องของอาหารกับเครื่องดื่มให้ฟังนะครับ ไปชมกันเลยครับ สั่งไปเลย ในส่วนของเมนูนี่เขาจะมีเมนูของอาหารทางใต้นี่เยอะมากนะครับ น่ากินทั้งนั้น และนี่ก็เป็นเมนูแนะนำของเขานะครับ ซึ่งถ้าจะสั่งทุกอย่างนี่จะต้องมาสั่งที่เคาน์เตอร์นี้เท่านั้นนะครับ
Okay.
ของตกแต่งเขาก็จะเป็นวัสดุจากธรรมชาติทั้งนั้นเลยนะฮะ สวยงามดีนะครับ มุมถ่ายรูปค่อนข้างเยอะนะครับ ถ่ายได้ทุกมุมเลยนะฮะ ตรงนี้นะครับที่เป็นน้ำตกที่บอกไป ด้านนอกก็มีเหมือนชานบ้านนะครับ นั่งได้นะฮะ หลายคนเลย ที่สวนด้านนอกเองก็จะมีเป็นของประดับให้เราซื้อกลับได้เหมือนกันนะฮะตรงนี้ เราสั่งอาหารและเครื่องดื่มมาทีเดียวเลยนะครับ อาหารก็จะมีพวกสปาเกตตี้กุ้งกระเทียม ขนมจีนน้ำยา ขนมจีนน้ำยานี่ก็ให้ผักมาเยอะเลยนะครับ แล้วก็จะมีแกงกุ้งกะทิด้วยนะฮะที่สั่งไป ส่วนอันนี้ก็เค้กเมลอนนะครับ น้ำดื่มเราก็มีน้ำดื่มอัญชันมะนาวนะครับ แล้วก็จะมีอเมริกาโน่ส้มนะฮะ สั่งทีเดียวจ่ายทีเดียวเลยนะครับ เดี๋ยวขอรับประทานอาหารก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะให้คุณฟาร์มมาคุยว่าที่นี่เป็นยังไงบ้างนะครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาที่คาเฟ่เปิดใหม่เลยนะคะ คาเฟ่ baanraistudio เป็นคาเฟ่ and restaurant อันนี้เจ้าของเดียวกับบ้านไร่ไออุ่นระนองเลยนะคะ ก็คือเหมือนเขายกบ้านไร่จำลองมามาอยู่ในกรุงเทพถนนเสรีไทย ที่นั่งค่อนข้างเยอะมีทั้ง indoor outdoor เลยนะคะ ส่วนใหญ่เฟอร์นิเจอร์ก็จะเป็นสไตล์หวายและไม้ ก็จะเพิ่มบรรยากาศของบ้านไร่ได้อย่างดีเลย อาหารก็จะมีอาหารพวกอาหารทางใต้อะไรอย่างเงี้ยนะคะยำผักกูด ผัดผักกูดอะไรประมาณนี้ แกงใต้แล้วก็มีชากาแฟ ขนมเบเกอรี่ต่างๆ เยอะแยะมากมายเลย บรรยากาศดีมากเลยด้านหลังเป็นน้ำตกด้วยนะคะ เห็นไหมคะ มีน้ำตก
แล้วด้านในมีอะไรบ้างไหม
ด้านในก็จะมีขาย souvenir มีมุมด้านนู้นที่ขาย souvenir ด้วยนะคะ แล้วก็ข้างในก็จะมีที่นั่งโต๊ะใหญ่ ๆ มาเป็นครอบครัวนี้ก็ด้านในนี่สะดวกเลยค่ะ เหตุการณ์ไม่คาดฝันนะคะ ตอนนี้ฝนก็ตกลงมากระหน่ำเรานั่ง outdoor เราก็ต้องขยับเข้ามาข้างในชิด
เอาดอ เอาดอต้องระวังหน่อยนะ
ต้องระวังนิดนึง ก็ตอนนี้มาอยู่ข้างๆชายคานะคะ ที่กินที่เที่ยวอย่าลืมติดตาม rinfapafin นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันค่ะ บาย
เมื่อฝนหยุดก็ต้องมาเก็บภาพเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวไปชมภาพสวยๆจากที่นี่กันเลยนะครับ ถ่ายรูปถ่ายรูป มาถึงคาเฟ่ที่ สี่ ของคลิปนี้แล้วครับ เป็นคาเฟ่ลับริมคลองที่ชื่อว่าคับเฟลล่านะครับ คาเฟ่นี้ตั้งอยู่ในซอยกรุงเทพกรีฑาซอย สิบ นะฮะ เปิดให้บริการตั้งแต่ ห้าโมงเย็นจนถึง สองทุ่มเท่านั้นนะครับ เป็นร้านอิสลามด้วยนะครับ มีทั้งอาหารเครื่องดื่มและขนม พอสมควรนะฮะ ให้สั่งได้ตามเมนูของเขา ใครใกล้ที่ไหนแนะนำลองไปชิมนะครับ และนั่งฟินกันได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ จะได้ทำคลิปใหม่ๆ และพยายามพัฒนาคลิปในทุกๆด้านเพื่อเพื่อนๆทุกๆคนจะได้ไม่เบื่อกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมกันครับ